สบายดี นี่ก็คือช่อง Blue Moon Channel เนาะ มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดอาหารเนาะ ก็คือแกงเห็ด ซึ่งเห็ดที่เฮาได้ก็คือเห็ดระโงกเนาะ กับเห็ดไข่ เฮาซื้อมาในมูลค่า 80 บาทเนาะ เฮาก็จะมาเริ่มแกงเลยเนาะ ก็คือใส่น้ำพอประมาณเนาะ และใส่ข้าวเบือลงไป พอน้ำฟดจักหน่อยแล้ว ก็เอาเห็ดลงไปใส่ในหม้อแล้วเนาะ เอาเห็ดทั้งสองอย่างลงไปใส่ในหม้อ พอน้ำมันก็เริ่มฟด เดือดๆๆๆ เนาะ มันค่อยๆ ฟดเนาะ เห็ดของเฮา <coughs> เมื่อใส่เห็ดลงไปแล้วเนาะ ก็เฮ็ดรอถ้าให้แต่เห็ดมันสุกเนาะ เปลี่ยนสีให้เป็นสีซีดๆ เนาะ ขาวซีดสำหรับเห็ดระโงกเนาะ ตอนนี้น้ำก็เดือดเต็มที่แล้วเนาะ ก็มีกลิ่นหอมๆ ของเห็ดเนาะ เห็ดไข่เห็ดหยังกะ แล้วเฮาก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ ผักอีตู่นี่ ความหอมของมันก็ส่งกลิ่นขึ้นมาเตะดัง แล้วก็เฮาก็จะรอถ้าให้ผักอีตู่มันยุบหน่อยหนึ่งเนาะ แต่บ่ให้มันเป็นสีซีดเนาะ เพราะว่าเฮาจะปะให้มันมีสีเขียว ความงามของเห็ดเนาะ สีขาวตัดกับสีเขียว แล้วกะเห็ดไข่กะสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ หมากเล่นกะสีส้มเนาะ กับหมากเผ็ด กลิ่นของแกงเห็ดระโงกกะเริ่มเตะดังเฮาเนาะ แล้วกะซิมเบิ่งเนาะ ซดสองสามเทื่อเนาะ ก็ยังบ่อยากเซาเนาะ ซิมสามเทื่อซิม รสชาติของมันก็พอใช้การได้ สำหรับเครื่องปรุงแม่นเฮาสามารถใส่ได้ตามใจชอบเนาะ อาจจะใส่เกลือ แป้งนัว ใส่น้ำปลาแดกเนาะ สำหรับแกงเห็ดของเฮาก็ได้สำเร็จแล้วเนาะ เหลือจากนั้นก็เฮาก็
แกงเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง
เอาไปกินเนาะ ขอขอบใจสำหรับผู้ติดตามในช่องของ Blue Moon Channel เนาะ